โอ้โห เอาละครับ แต้มแรกครับ เมื่อกี้กดไปทีครับ วัดเบ้า
ก็พูดก็มีนะโอ้สอนสุดอ่ะ
เฮ้ยคนแล้วคนแล้วนั่นไงนั่นไงคนแล้ว อยู่ครับอยู่ เอ๊ะเย็นมาแล้วครับ นี่ครับนินประแสครับ ตัวที่สองนะครับผม สวัสดีครับผมตกปลากับโอฟิชชิ่งครับ วันนี้เราก็ อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ คลิปนี้ก็ มากันสองคนเหมือนเดิมครับนัดไทยนะครับ ขนของกันอยู่ ในในรอบสามสามเดือนนะครับ ไม่ได้มาครับ ไอ้ครั้งที่แล้วเรามาแพสามเดี๋ยวรอบนี้เรามาแพสองครับ จะเป็นยังไงครับ ติดตามชมครับผม ตกปลากับโอฟิชชิ่งครับ ไปขนของกันครับ พร้อมแล้ว จะหมานไหมครับวันนี้ ไปพร้อมครับ แปดโมง เป๊ะ <laughs> แปดโมงเป๊ะเลยวันนี้ มาสายครับมาส่งลูกครับวันนี้มาส่งลูกแล้วมานี่ ไปพร้อมครับพร้อม ออกเดินทาง
ก็ระวัง
โอ้แม่นมาก เป๊ะเลย ทีมงานไหนขึ้นแพสาม
เมื่อวานเหมือน ใหม่ๆ
ถึงเลยครับผม แพสองครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไปดีกว่าเนาะ
ครับประกอบเป็ดนะครับ จะลงชุดแรกนะครับแต่ก็วิ่งเหมือนเดิมนะครับ เบอร์หนึ่งครับจีนุเบอร์หนึ่ง เนี่ยกล้วยมาครับ เหยื่อกล้วยนะครับ จีนุเบอร์หนึ่ง มีตัวผ้ามาเนาะ มีผ้ามา
โฟมเม็ดโฟม
โอ้โหโอ้ โอ้มาตัน <laughs> ตลอดเลยว่าวเลยครั้งแรกก็ว่าวแล้ว ไม่ทัน <laughs> ว่าวครับ
ครับมาแล้วครับตัวแรกครับ
เร็ว
ช่องไหนช่องไหน
เร็วเนี่ยเขาลงช่องไหนก็ได้เร็วเร็วรับไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างเร็ว เร็วเร็วเรียบร้อย ไหน
กล้องกล้อง โอ้โหใส่ของนะ
นะ นะตรงไหนมาแล้วครับ แต้มแรกครับ เมื่อกี้กดไปทีครับวัดเบ้า
ใส่สองแบบสองมันอ่ะ
<laughs> แก่ตัวครับนี่ครับมาแล้วครับผม เหยื่อนะโอครับทำงานแล้วครับเหยื่อกล้วยครับเช้านี้ครับ มาครับข้าวเช้าครับ เช้านี้ ประกอบเบ็ดอยู่กดไปสามได้หนึ่งนะครับ วัดไปวัดไม่ทันครับวัดเบ้าไปสองทีได้มาตัวเดียวอยู่ครับเช้านี้กินข้าวครับ ไก่ไก่นึ่งครับ นี่ครับ
กินเผา
เนื้อย่างเนื้อย่าง
ดำ ซอสนะ
เนื้อลมควัน
มันจะไหม
<laughs> เนื้อลมควันครับระหว่าง รอปลากินนะครับ เรากินก่อนเลยครับ การไม่การไม่การ
พูดก็มีนะโอ้ขวาสุดอ่ะ ขวาสุดก็มีนะ
เรียบร้อย ตัวที่สองครับ นี่ครับนินประแสครับ ตัวที่สองแล้วครับผม เหยื่อนะโอครับทำงานนะครับ เออแหละ เรียบร้อย ไม่เลยที่เผลอครับ ตัวที่สามครับตัวที่สามมาแล้วครับ
ตัวที่สี่เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
ตัวตัว เอาเลยเอาเลย
อยู่
ฮะ อยู่อ่ะ
อยู่ วัดว่าวครับวัดว่าว
ระแวง
ขณะนี้ก็บ่ายสามแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ มืดหมดเลยครับแต่ว่าตกไม่แรงครับ ปรากฏช่วงมาช่วงฝนตกครับ หมดเวลาละเหลือนิดเดียว <laughs> เหลือประมาณสองชั่วโมงครับรอลุ้นครับ จะได้อีกสักกี่แต้ม
โอ้คนละ
โอ้ยครับ
อ่ะ
กราบเลยอะ ไปมั้ย
เปิดนิ้นนะเนาะ
ฮะ
ปลานิ้นนะเนาะ
เฮ้ยคนแล้วคนแล้วนั่นนั่นนั่น คนแล้ว อยู่ครับอยู่ นี่ใจเย็นมาแล้วครับ สี่โมงครึ่งนะครับ ครับไทยครับสี่โมงแล้วครับ ออกออกซ้ายเลยไปออกซ้ายเลยเออ สี่โมงครึ่งแล้วครับ เขากดเราก็กด <laughs> มีสู้มีสู้มีสู้ครับมีสู้เออมีสู้ครับ
ไหนขนาดดู
โอ้โหอย่างนี้โอ้้
โอ
<laughs>
พุด
หลุด
พุด
ฮะ
พุด
ก็จบทริปนะครับสี่โมงครึ่งนะครับ อ่างเก็บน้ำประแสนะครับผมแพแพสองนะกิ๊กนะครับ ก็ได้ไม่เยอะครับวันนี้ครับ <laughs> กดไปสิบกว่าเหมือนกันครับ วัดว่าวหลุดมาข้างบ้างครับ ได้มาห้าหางครับไซโลครับ นี่ครับไซโลอยู่ครับ นี่ก็ประมาณเก้าขีดนะครับ นี่ก็ไซโลครับโลกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเจอใหม่นะครับทริปหน้าครับจะไปทางไหนต่อนะครับผม ตกปลากับโอฟิชชิ่งนะครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทริปหน้า